ซากุซาซากุโรมะ
อะไรวะซากุโรมะ
ไมโครโฟนเจ็ดแม่เปรตชื่อแต่ละอย่างกูอ่านไม่ออก
เฮ้ยมันมีให้ซื้อไม้ด้วยเหรอนี่
มีมี
เยสไอ้เหี้ยเทพว่ะ
เย็ดแม่
กูซื้อไม้ไหนดีวะเนี่ยมึงแล้วมึงไม่ซื้อเหรอ
ไอ้ค่อยซื้อกูซื้อท่าท่าก่อนดีกว่าเหี้ยลาดใหม่
เออว่ะเนาะน่าจะมีท่าไม่เล่นนานแล้วด้วยเนี่ยกลับมาไม่มีเหี้ยเลยมึงดูเหี้ยท่าแม่งมีเป็นพันท่าแล้วมั้งไอ้เหี้ยแม่งอย่างเยอะเลยมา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 พวกเราไม่เล่นนานแล้วเนี่ยเฮ้ยมีห้องใต้ดินด้วยว่ะซาฟิกมาดูดิ
ได้
เฮ้ย
เหี้ย
อ๋อข้างล่างเป็นเวทีเวทีเหมือนกันเว้ยแต่ว่ามันเป็นเวทีใต้ดินอ่ะเฮ้ยมีหลายเวทีไอ้เหี้ยคนนี้แม่งเล่นคนเดียว ไอ้สัตว์แม่งไม่มีเพื่อนเล่น
มามาดิมามามาเดียวมา
ไม่เล่นนานแล้วแต่ว่า
เล่นอะไรดีโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูเพลงดิวะ
โอ้ โอ้
โอ้
โดกิโดกิโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ มีขู่ไอ้ อย่างเยอะเลย
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยตั้งแต่พวกกูเล่นยังมีไม่กี่เพลงไอ้เหี้ยนี่แม่งมาเป็นร้อยเพลงแล้วไหมเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเพลงก่อนเลือกเพลงก่อน
เออว่ะ เพลงอะไรวะมึงเลือกเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยใส่หน้ากากแมน <laughs> ตัวเหี้ยเนี่ยเฮ้ยมีด่านใหม่ไอ้เหี้ยมึงดูด่านดิ โอ้
แล้วนี่คืออะไร
อะไรเขียวโอ้ ไอตัวเหี้ยวะ
เออตัวเหี้ย
ตัวเหี้ยวะมามาเฮ้ยยิดเข้
ไอ้
เฮ้ยมีท่านี้ด้วยเหรอแซนเหรอ
เติร์ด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 
ตึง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 
มามา
ใครใครก่อนวะหัวเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยทำไมเสียงไม่มีวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเปิดเสียงนะเฮ้ยมึงเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน เฮ้ยยิดเข้ท่าแซนเท่ว่ะแต่ว่าทำไมภาพขาวดำวะเนี่ยเตือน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 เอ๊ะ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เอ๊ะเฮ้ยมีการพ่นพลังว่ะยิดเข้ท่าแซนไม่กูแม่งมีสีแต่ว่าพอเล่นกับแซนแม่งขาวดำเลยยังไม่มีสีเลยเลยนั่นแหละเออเออโอ้จีสัส
โอ้
โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ยภาพขาวดำภาพขาวดำแม่งมองไม่เห็นไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลยเมื่อกี้กูหลอนกูหลอนภาพขาวดำอันนี้ hard เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่า
มันมีหมดเดียวอ่ะไอ้
ดูดิว่าพวกเราไม่เล่นนานแม่งกลับมาแม่งเหมือนกับพวกปูปู
เลเวลศูนย์ด้วยเข้ามามันได้แซนแล้วดิอยากแต่งตัวเป็นแซนเหรอ
ตึงจัด หัวเลื่อนๆขาวๆ
เหรอ